อะไรนะ ฮะ อืม อะไร อะไร เออเออ เออ อืม เออ เงี้ยเงี้ยเงี้ย อืม อะไรนะ เออ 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 เออเออ อ๋อ เออเออเออ เออเออ เออ เออเมื่อไหร่จะพูดได้อ่ะ พูดได้รู้เรื่องอ่ะ ลอง พูดดิ ร้องเพลงครับฟังดิ บอก เออเออ เออ นี่ใครปะ อ้าว อืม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  อืม เออ เงี้ยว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  เออ เออ หิวป่ะ หิวป่ะเนี่ย พอ หืม ไม่หิว อืม อ้าวพูดต่อดิ อ้าวไม่ เอ้ย อืมอืมอืม อืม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  อืม บอกครับ อืม อืมเดี๋ยวนิ้วอีก เออ เออ ไปดูนิ้ว เออ เออดูนิ้ว หิวเปล่า อืม จากคุยครับ พูดต่อ พูดต่อพูดต่อเออ บ่นนะลูกบ่นอะไรนะ เออเออเออ เออ เออ เอ แล้วพ่ออยากเล่นเกมอ่ะ เล่นได้ปะ ฮะ พ่ออยากเล่นเกมอ่ะ โฟล์ค วันนี้พ่อจะเล่นเกมอ่ะ พ่ออยากเล่นเกม นี่ หัวเราะทำเสียงแบบไหนดิ นี่ นี่ เออ อืม อ่า อืม อืม อืมอืม เออ เอาสิ เออเออ เออ อืมอืมอืม ไปต่อ ผมเบื่อแล้วครับ ผมอยากออกไปนอกบ้านนะ ฮะ อยากไปนอกบ้านนะ ไม่ได้เชื้อโรคมันเยอะ แต่ก็ตึงแต่เรื่องหนึ่งแต่เรื่องหนึ่ง เออไม่พูดกันละ เฮ้ย ฟอกเอ้ย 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 ฟอกครับ ฟอกเอ้ย ลมขึ้น เออ อาจจะ เอา อืมอืมอืม